That thing's really cool.
Here, do you want it?
Yeah.
Okay, let's pray and start eating.
Where should I sit?
Lord, thank you for this day. Thank you for this wonderful food on the table. May it be delicious, enjoyable, and wonderful.
ผลงานชิ้นนี้จะทำเพื่อแบ่งปันวิธีการเอาตัวรอดของผู้ปกครอง ทั้งการเลี้ยงดูแบบ2ภาษาและผสม2วัฒนธรรมเข้าด้วยกัน อาจมีบางอย่างที่ไม่ตรงกับหลักทั่วไปหรือการเลี้ยงดูไม่ตรงตามแบบแผนที่เราเรียนรู้มา ขอให้ท่านรับชมเพื่อความบันเทิงและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพักอยู่ที่ MONTANA สำหรับตอนนี้เรามาพักน่าจะเข้าคืนที่ 3 แล้วครับ เราตื่นเช้าขึ้นมา
Oh, now the boy working.
ก็ลูกๆของเจอราร์ดก็
Good morning.
ทำงานแต่เช้านะ ครับ
This is John and Kim.
Nice to meet you.
So they live in Thailand.
บรรยากาศโดยรวมที่เป็นบ้านพักของพ่อแม่ของเจอราร์ดที่ซื้อเอาไว้ เป็นเพื่อนของเรานะครับ
Wow.
พอเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งเพิ่มเอาไว้ ก็เป็นโอกาสดีเรามาเยี่ยมเราก็
I think we have some project that Ethan and Colin go there and do something at Eden House.
สามารถที่จะพัก ได้
I know. How you build something.
Can we build a new house and then you do it?
ทุกด้านนะครับเป็นต้นสนทั้งหมดเลยอากาศหน้าที่เรามาเนี่ย
บางครั้ง they have deer โผล่ออกมาด้วยนะครับ
เป็นช่วงหน้าซัมเมอร์ก็คืออากาศร้อน
ก็คือเป็น ทะเลสาบ
ร้อนสำหรับเขานี่ก็คือ
ทะเลสาบ What's the name of ทะเลสาบ
ว่าเย็นสำหรับเรามากเลยนะครับ
Salt Lake
หน้าร้อนเขาเนี่ยกว่าจะมืดเนี่ยก็ประมาณ
Flathead ทะเลสาบ Flathead ถ้าอยู่เห็นก็
4 ทุ่มแล้วตอนเช้าเนี่ยก็ฟ้าสว่างประมาณตี
ไกล
5เราก็จะ มองเห็นวิวจาก
How good is it? Don't push
บ้านพักเนี่ยเห็นเลยนะครับทะเลไม่ใช่ทะเลเป็นทะเลสาบ
ไปได้
บรรยากาศโดยรอบเป็นบ้านหลังสุดท้ายของบนเนินเขาตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ส่วนตัวช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆเราก็จะเห็นกวางเนี่ยมากินหญ้าอยู่บริเวณนี้ประจำนะครับ ก็ไม่อนุญาตให้ล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นซีซั่นที่ไม่สามารถที่จะล่าสัตว์หรือยิงกวางได้แต่ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่เขาถึงฤดูล่าสัตว์เขาก็จะล่าสัตว์แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เราทำอาหารไทยนี่มื้อนี้เราจะทำพะแนงกับลาบเนื้อนะครับ แล้วก็เตรียมพริกแกงพะแนงแล้วก็ผงมานี่คิมกำลังช่วยทำพะแนงอยู่เราก็เลี้ยงคนอยู่ที่ประมาณ20คนนะครับเชิญเพื่อนๆของเรามาแล้วก็มาทานอาหารไทยด้วยกันแล้วก็เล่าให้ฟังเราเจอพี่เกรกกับพี่บาร์บด้วยนะครับทานข้าวด้วยกันเหล่านั้นเราก็คุยกันถึงเรื่องบ้านเอเดนเรื่องนิมิตเรื่องการวางแผนในแต่ละปี
Yeah. I don't know how to say. We Thank you so much.
นี้เราลงมาด้านล่างนะครับที่บ้านของเจอราร์ดแล้วก็ทำอีกมื้อนึง
Steak venison mala.
เป็นอาหารไทยที่เป็นฟิวชั่นรวมกันก็คือเราใช้เนื้อกวางซึ่งที่เนี่ยเนื้อกวางเขาเรียกว่า venison ก็ทำมาเป็นสเต็กก็คือรสของเนื้อเนี่ยก็จะคล้ายๆแล้วที่สัมผัสได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน เหมือนกับ
Yeah, we have two side like that. This
เนื้อวัว ของเรานี่แหละ
PF means it. No matter what, they gonna follow your hand like
แต่อาจจะไม่มีกลิ่นแรงเท่ากับ
like
เนื้อวัว
if you go another mode PFT kind of like.
ก็ทำคล้ายๆกับ สเต็กเหมือนกัน
Can you
ฤดูของเขาเมื่อเขาล่าไว้และเก็บไว้เนี่ย
hold it? Ready?
เขาก็จะเอากวางเนี่ยเก็บไว้แล้วก็แล่เป็นชิ้นๆเป็นส่วนๆบางส่วนก็ทำเป็นบดเก็บไว้บางส่วนเขาก็จะทำเป็น
You make gonna
I think some of these are ready.
เนื้อสำหรับทำสเต็กอันนี้ผมใส่ผงมะหล่า เป็นซอสมะหล่านะครับเพื่อให้รสชาติไทยๆวันนี้เราก็กินสเต็กเนื้อกวางที่ปรุงด้วยมะหล่า
Delicious, enjoyable, and wonderful.
นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้
And be with God as eat breakfast tonight and get to work tomorrow.
รวมถึงผมพกน้ำพริกข่ามาด้วยนะครับผมก็จิ้มน้ำพริกข่า แล้วก็กัดเข้าไปก็ได้รสชาติความเป็นไทย ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ